สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆ มีให้คุณทุกเช้ากับเต้ยบราโว่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเร่งพลังดึงดูดนะคะ นั่นก็คือเทคนิคการยกใจเร่งพลังดึงดูดค่ะ ปกติแล้วพวกเรานะคะชอบที่จะดึงดูดนะคะ ใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการในชีวิตอยู่แล้วในทุกๆวันใช่ไหมคะ แล้วก็หลายๆท่านนะคะ ก็ใช้แล้วก็เห็นผลบ้าง ใช้แล้วก็ไม่เห็นผลบ้าง หรือกำลังอยู่ในกระบวนการของการใช้กฎแรงดึงดูดใช่ไหมคะ ทีนี้อยากจะให้พวกเรานะคะ ลองมาแชร์กันหน่อยว่ามีอะไรบ้างคะที่เป็นผลลัพธ์ของการดึงดูดของเราที่เราสามารถที่จะทำแล้วมันเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน หรือทำไปแล้วแล้วก็เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนแล้วในปัจจุบันมีบ้างไหมคะ ถ้าหากว่ามีอยากให้พวกเราอะค่ะ ลองไป list หรือว่าลองดูหน่อยนะคะว่าในตอนนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกอย่างไร เราอยู่ใน vibration แบบไหนนะคะ แรงสั่นสะเทือนของเราเนี่ยเป็นแรงสั่นสะเทือนยังไง รอบๆตัวของเรา คนในครอบครัวของเรา เขากำลังรู้สึกอะไร หรือเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ณเวลานั้นน่ะเทคนิคหรือว่าการคิดของเรานะคะ เราคิดอย่างไรนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตและปัจจุบันเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์แล้วก็เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว คือทำแบบไหนนะคะ ทำไมถึงให้พวกเราเนี่ยต้องไปย้อนดูแล้วก็ไปคิดดูว่าเราทำยังไงเราถึงได้รับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ถ้าหากว่าเราเคยทำบางอย่างสำเร็จแล้วนะคะ ให้เราไปดูว่าตอนที่เราทำสำเร็จเนี่ยเราคิดยังไง เราทำแบบไหนนะคะ แล้วก็แค่นำวิธีนั้นนะคะ มาทำซ้ำนะคะ เคยคิดยังไงก็คิดซ้ำ อาจจะคิดกับเรื่องใหม่ๆ เคยทำยังไงก็ทำซ้ำ อาจจะทำกับเรื่องใหม่ๆนะคะ แล้วก็ vibration หรือแรงสั่นสะเทือนตอนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไง มีแรงสั่นสะเทือนยังไงนะคะ แล้วก็ vibration ของเราณเวลานั้นคนรอบตัวหรือว่าสถานที่รอบๆตัวในณวินาทีนั้นเนี่ยเป็นแบบไหน ก็ให้เราอะค่ะไปอยู่ที่ตรงนั้นนะ หรืออยู่ใน vibration แบบนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราเคยทำได้แล้วเราทำเหมือนเดิมตลอดเลยนะคะ เต้ยอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่นี้หรือว่าคุยกันอยู่มันก็คือการทำซ้ำนั่นเองนะคะ ทุกครั้งที่เราอยากจะทำอะไรให้มันเกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นนะคะ อันดับแรกเลยคือเราเนี่ยต้องเริ่มจากการที่เราเนี่ยทำซ้ำสิ่งเดิมที่เราเคยทำได้ก่อนนะคะ ว่าเราเนี่ยใช้เทคนิคแบบไหนคิดอะไรนะคะ แล้วก็ vibration เป็นยังไงนะคะ เพราะอันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ ทีนี้เทคนิคนะคะในการยกใจของเราในวันนี้นะคะ ก็คือว่าทุกๆครั้งนะคะที่เราเนี่ยอาจจะเริ่มรู้สึกถึงพลังงานที่ทำให้เราดำดิ่งนะคะ เริ่มรู้สึกถึงพลังงานที่รู้สึกว่าทำให้ฉันแบบโอ้รู้สึกหนักจังเลย รู้สึกเพลียจังเลย หรือกำลังทำอะไรอยู่นะคะ แล้วมันก็เจอกับบทเรียนหรือว่าประสบการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าการไปต่อของเราเนี่ยมันยากจังเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการจะยกใจนะคะ แม้ว่าวันนี้เราจะล้มเหลวอะไรก็แล้วแต่ หรือทำอะไรผิดพลาดก็แล้วแต่นะคะ เทคนิคในการยกใจของเต้ยก็คือว่าให้เรานะคะ คิดเลยว่าอะไรบ้างที่เราเคยทำสำเร็จ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่การไปยึดติดความสำเร็จในอดีตที่เราเคยทำสำเร็จนะคะ แต่การที่เราไปคิดถึงสิ่งที่เราเคยทำสำเร็จก็เพื่อเอามาเป็นกำลังใจว่าเฮ้ยอย่างน้อยฉันเคยทำแบบนี้แล้วสำเร็จนะ อย่างน้อยเนี่ยฉันเคยคิดแบบนี้แล้วฉันทำสำเร็จนะ อย่างน้อยเนี่ยเมื่อก่อนฉันเคยเริ่มจากแบบนี้แล้วฉันทำสิ่งนี้แล้วฉันสำเร็จนะ คือเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราเคยมีความสำเร็จนะ ทีนี้อะค่ะพอเราเคยมีความสำเร็จให้เรานะคะกลับไปนึกนะคะค่อยๆหลับตาแล้วนึกแล้วคิดดูว่าตอนนั้นน่ะเรามีความรู้สึกยังไง ให้เรากลับไปรู้สึก appreciate กับเหตุการณ์นั้น รู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกดีกับณวินาทีนั้นๆนะคะ ที่เราประสบความสำเร็จหรือว่าทำอะไรให้สำเร็จที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ อันนั้นแหละให้เรากลับไปอยู่ในช่วง vibration แบบนั้นในวินาทีนั้นที่เราสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยทำสำเร็จ หรือถ้าหากว่าใครเป็นเทรดเดอร์เคยเทรดประสบความสำเร็จอย่างเต้ยนะคะทำไมถึงสามารถที่จะเทรดทำผลกำไรให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถทำซ้ำได้ทุกครั้ง เพราะว่าเนี่ยแหละ เวลาวันไหนที่เรารู้สึกว่าโหแบบแพ้บ่อยจังแพ้เยอะจังบางทีเราก็จะมีบ้างแหละเนาะแบบเอ้ยมันรู้สึกหนักๆหน่วงๆนะคะ ทีเนี้ยเราก็จะนิ่งกับตัวเองสักพักนึงนะคะแล้วก็กลับไปในวันที่เราทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะพอเรากลับไปอยู่ในจุดที่เราทำได้อย่างยอดเยี่ยมมันเหมือนกับเรากลับไปชาร์จแบตค่ะทุกคนมันเหมือนกับเราไปชาร์จพลังนะคะกับเราที่เคยเป็นคนที่ทำบางอย่างสำเร็จนั่นแหละค่ะพอเรากลับไปชาร์จแบตเหมือนมันไปจัมป์แบตไป spark แบตตรงนั้นมาใช่ไหมคะทีนี้เราก็ลืมตากลับขึ้นมาแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้พลังใจของเรามันมาแล้วนะคะและที่สำคัญคือเรารู้เลยว่าตอนวินาทีนั้นนะคะที่เราเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ย vibration มันเป็นแบบไหนความรู้สึกมันเป็นแบบไหนใช่ไหมคะนี่แหละค่ะพอเรารู้เทคนิคของการยกใจเรากลับมาแล้วใช่ไหมคะเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยพลังงานแบบนี้นี่แหละที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จหรือว่าทำให้ฉันมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นหรือว่ายอดเยี่ยมขึ้น หลังจากนั้นพอคุณรู้แล้วว่าเป็น vibration แบบไหนสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อก็คือว่าให้เราอะค่ะปั่น flow ตัวเองนะปั่น vibration ของตัวเองนะคะให้มันอยู่ใน vibration หรือใน flow ที่เราเคยประสบความสำเร็จนั่นเองนะเช่นเรามีความสุขแบบไหนเรา alert มากเราแบบ enjoy มากหรือเรากำลังเล่นกับเพื่อนหรือเรากำลังท่องเที่ยวอยู่แล้วเราแบบรู้สึกดีหรือว่าเรากำลังอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกแล้วเรารู้สึก happy มีความสุขแล้วสิ่งต่างๆนะมันก็เกิดขึ้นในตอนนั้นเป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ยอยากให้พวกเรานะคะเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะเวลาที่บางทีนะเราเคยประสบความสำเร็จมาแล้ววันวันนึงที่เรารู้สึกว่าโหมันหนักมันเหนื่อยมันท้อจังนะคะให้เรากลับไปชาร์จแบตจำให้ดีๆนะแต่ทำท่านี้นะให้เรากลับไปชาร์จแบตนะคะไปจัมแบตกับตัวเองนะคะคนที่เราประสบความสำเร็จคนที่เราเคยทำอะไรก็เคยสำเร็จมาก่อนแล้วหลายเรื่องแล้วที่เราสามารถทำมันให้ประสบความสำเร็จได้นะคะให้เรากลับไปที่ตรงนั้นเลยนะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะพอเรารู้แล้วว่าตอนนั้น vibration ของเราเป็นยังไงเราคิดแบบไหนเราทำอย่างไรบ้างนะคะเราก็สามารถที่จะนำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกลับมาทำในปัจจุบันมาทำซ้ำเพื่อดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาได้เหมือนที่เราเคยทำสำเร็จนั่นเองนะคะ สำหรับใน EP นี้นะคะ อยากจะให้พวกเรานะคะ เชิญชวนพวกเราทุกคนนะคะ มาฝึกนะคะ ฝึกในการที่เรานะคะ นั่งนิ่งๆนี่แหละนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ นั่งนิ่งๆหรืออาจจะเปิดเพลงคอให้รู้สึกเบาๆชิลๆเบาสบายก็ได้นะคะ แล้วก็กลับไปหาตัวเองนะคะ ในวันที่เราทำอะไรที่เราแบบสำเร็จแล้วเรารู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ให้เรากลับไปวินาทีนั้น แล้วก็ appreciate กับความสำเร็จของเรานะคะ รู้สึกดีนะคะ รู้สึกแฮปปี้กับสิ่งที่เราได้รับที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนทำเลยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่เราแบบรู้สึก ถึง ความรู้สึกของความสำเร็จนะคะ รู้สึกถึงสิ่งที่เรารู้เลยว่าโอ้โหมันแบบเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยม เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ นั่นแหละค่ะ ค่อยๆขยายความรู้สึกนั้นออกมานะคะ ให้ความรู้สึกนั้นนะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบที่เราทำมันสำเร็จอะให้มันรู้สึกว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่กับเราในตอนนี้แล้วจริงๆนะคะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะ พอเรารู้แล้วว่าตอนนั้นเรารู้สึกยังไงนะคะ ล็อกความรู้สึกเอาไว้ค่ะทุกคน แล้วก็ทีนี้เรารู้แล้วว่าตอนเนี้ยถ้าหากว่าเราต้องการ vibration นี้ความสำเร็จในความรู้สึกแบบนี้นะคะ ก็ให้เรานะคะนำความรู้สึกนั้นมาอยู่ที่ตัวเราณวินาทีนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ เสร็จแล้วทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนั่นแหละว่าใน vibration แบบเนี้ยให้เราเอา vibration เนี่ยเหมือนกับว่าตอนนี้มันอยู่ในมือเราใช่ไหมเราก็มาปั่น flow ต่อ ปั่น flow ต่อก็คือนั่นแหละค่ะไปปั่น flow ทำให้รู้สึกดีตอนนี้หาอะไรเล่นแล้วก็สนุกอยู่กับครอบครัวแล้วก็สนุกใช่ไหมพอเราอยู่ใน flow ที่ดีนะคะ ก็ตอนนั้นอะต้องการที่จะดึงดูดอะไรก็ให้เราแบบ คิดเลยนะคะ แล้วก็ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาสำหรับวันนี้นะคะ เชื่อว่าสิ่งที่ได้พาพวกเราทำแล้วก็สิ่งที่พวกเราได้ฟังไปนะคะ ก็จะช่วยเป็นเทคนิคในการยกพลังใจของพวกเราขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการให้เทคนิคนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่คุณสามารถเชี่ยวชาญแล้วก็ทำซ้ำได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ทุกคนขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ